เสียงระฆังในวัด เคยเป็นสัญลักษณ์ของความสงบ แต่วันนี้ กลับกลายเป็นเสียงคำถามที่ดังก้องในใจของชาวบ้านทั้งชุมชน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณทำแล้วคุณเห็นหัวพวกเราไหมเห็นหัวชาวบ้านไหม
ที่วัดเขาปิ่นทอง ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ชาวบ้านจำนวนมากรวมตัวกันแสดงจุดยืน คัดค้าน ไม่รับเจ้าอาวาสองค์ใหม่ที่ถูกแต่งตั้งโดยเจ้าคณะตำบล
ไม่เอา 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 แล้วเราจะเอารักษาการที่จะมาวันนี้ไหม ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เพราะสำหรับพวกเขา วัดไม่ใช่เพียงสถานที่ แต่คือหัวใจของศรัทธาที่ผูกพันกับคนในชุมชนมายาวนาน
นายธีรเดชเทพสวัสดิ์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6นะครับบ้านเขาปิ่นทองเจ้าของพื้นที่ที่วัดตั้งอยู่ นะครับเรื่องมันก็เกิดมา ตั้งแต่เมื่อคราวปีกฐิน67นะครับแล้วก็มีเรื่องชาวบ้านสงสัยคือเรื่องเงิน อยากจะสอบถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย6-7 ปีเนี่ยเงินทองไปใช้จ่ายอะไรนะครับอันนี้คือสาเหตุแต่พอถามกันไปถามกันมา ทางคณะกรรมการที่ช่วยจัดงานกฐินได้รับหมายศาลไปขึ้นศาลฟ้องเพียงเงินแค่ 4,499 บาท จนมาทุกวันนี้แล้วก็ อันนั้นก็คือเรื่องของการดำเนินคดีแต่ส่วนเรื่องของเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสก็คือพระอธิการคุณกุศลจิตโตนะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ ท่านได้ล้มเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 และท่านก็ ไม่ได้ทำหน้าที่เจ้าอาวาสพวกเราชาวบ้านนะครับก็มาสอบถามว่าเมื่อไหร่เราจะได้เจ้าอาวาสหรือเราจะได้รักษาการนะครับผมในฐานะผู้ใหญ่บ้านก็ทำหนังสือ นะครับตามคำแนะนำของพระผู้ใหญ่ทำหนังสือไปถึงเจ้าคณะตำบลถึงเจ้าคณะอำเภอนะครับเพื่อให้เข้ามาสอบถามแล้วก็ แก้ไขในเรื่องของวัดขาดเจ้าอาวาสเรื่องของรักษาการเจ้าอาวาสก็ยังไม่ได้รับการคลี่คลายจนมาวันนี้ไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าหรือว่าอะไรมาก่อนเลยทางพระที่วัดนี่บอกว่า ให้นิมนต์ให้ไปรับ ชื่อเสน่ห์เป็นเลขาของเจ้าคณะตำบลปากช่องนั่นคือตะเหลง นะครับจะเข้ามาที่ปิ่นทอง สิ่งที่ชาวบ้านเรียกร้องก็คืออยากจะทราบเหตุผล ว่าสิ่งที่คุณจะมาแต่งตั้ง คุณทำไมไม่ถามไถ่เราในฐานะที่เราเป็นลูกบ้านเราอยู่กับวัดมา
หมู่6นะคะเขาอยากคุยกับหลวงพ่อก่อนที่ ขึ้นรับตำแหน่งนะคะเชิญคุยกับชาวบ้านก่อนได้ไหมคะ
คุยกันก่อนไหม
นะคะขอนมัสการคุยกันก่อนนะคะ คุยกันก่อนค่ะชาวบ้านอยากคุยด้วยนะคะ
ได้คุยก่อน
คุยได้คุยนะคะ คุยกันก่อนได้ไหมคะ
ได้
อยู่ๆมาที่วัดชาวบ้านไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ยังไม่ได้มาถามชาวบ้านเลยว่ายังไงอะไรเนี่ยนะคะ นะคะ เชิญคุยกันก่อนคุยกันก่อนนะคะ
จะยอมรับไหมอะไรไหม
ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในเดี๋ยวตรงเนี้ยมาคุยกัน
ไม่รู้เลยค่ะ
อยู่ๆก็มากันเองเนี่ย
อยู่ดีๆก็แต่งตั้งกันมาเนี่ย
เข้าใจค่ะว่าเป็นระบบแต่ว่าคุยกับชาวบ้านก่อนได้ไหมคะ
เดี๋ยวเกิดจะมาฟรีนะคะ
ทางนี้ไม่เอา
เราไม่รับ ชาวบ้านเขาไม่รับอ่ะ
ที่ผ่านมาก็บริหารกันอยู่4-5 คนเนี่ยค่ะ ชาวบ้านไม่ได้รับรู้เลย
เบื้องต้นเนี่ยเอาแค่เจ้าคณะอำเภอ ท่านก็สั่งการนะให้แต่งตั้งรักษาการก่อน ให้แต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดปากช่องเป็นผู้รักษาการ ออกคำสั่งแต่งตั้งแล้ว เจ้าคณะตำบล ใช้คำว่ายกเลิกมีหนังสือยกเลิกโดยอ้างว่า เจ้า อาวาสวัดปากช่องจึงจะได้มารักษาการ ไปต่างประเทศเมื่อเขากลับมาแล้วมันน่าจะมีการแต่งตั้งเหมือน ตามที่เจ้าคณะอำเภอสั่งการท่านใช้อำนาจของท่าน เหมือน เผด็จการเขาทำกัน
เป็นเรื่องของศาสนาและก็เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนได้เห็นด้วย ทีนี้วันนี้เมื่อมาแล้วเนี่ยเราก็มาฟังกันนิดนึงนะฮะฟังเหตุผลซึ่งกันและกันส่วนหลวงพ่อ
ให้ท่านกลับไป
ท่านก็ฟังไป
เสนอให้ท่านกลับวัดไปค่ะ
ก็
เอางี้ดีไหมคะก็คือว่าอยากให้คือชาวบ้านกับศาสนาไปในทางที่เดียวกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาเจ้าอาวาสมาใหม่ ให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมด้วยดีไหมคะเดี๋ยวเขาจะมีคนในใจ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสหรือผู้รักษาการแทน
ผมว่า น่าจะให้ท่าน ทำงานก่อน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
คือพี่น้องเป็นสาธารณชนไม่ใช่พระศาสนาแล้วก็มาเป็น
ขอโทษ
สานิกชน
ขอโทษค่ะมีองค์เดียวเหรอคะไม่ให้ตัวเลือกเราเลยก็ต้องเยอะแยะไม่ให้ตัวเลือกว่าตำบลปากช่องไม่ได้มีแค่วัดเดียวนะ วัดตั้งหลายวัดน่ะ
ถามหลวงพ่อนั้นเลยถ้าท่านมาอยู่ที่นี่แล้วชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือไม่มาสนใจไม่มายุ่งเลยท่านจะอยู่ด้วยความอึดอัดไหมคะท่านจะอยู่ได้ยังไงคะ
ชาวบ้านกันที่ใครต้องการบ้าง มีใครต้องการบ้าง มาจากทางไหนกลับทางนั้น เดี๋ยวค่อยพิจารณา แต่ว่าไม่ต้องการ กลับไปเถอะ จะมารักษาผลประโยชน์ให้คนอื่นใช่ไหม
นี่คือเสียงจากหัวใจของคนที่ผูกพันกับวัด ไม่ใช่แค่ต้องการพระรูปหนึ่ง แต่ต้องการความไว้วางใจที่เติบโตมาจากศรัทธา อีกด้านหนึ่ง ฝ่ายคณะสงฆ์ย้ำว่าทุกขั้นตอนเป็นไปตามระเบียบเพื่อความเรียบร้อยของวัดและการบริหารสงฆ์
ก่อนที่จะเอามาทำไมไม่ประชุมให้ชาวบ้านรู้ก่อน ว่าจะเอาพระมาอยู่ที่วัดนี้อ่ะ
ดิฉันนางละม่อมเทพสวัสดิ์ในฐานะ ที่ดูแลวัดตั้งแต่ 20-30 ปีมาแล้ว เจ้าคณะตำบลจะ นำพระที่เป็นคนของท่าน เพื่อจะมารักษาการในวันนี้ ในเมื่อท่านน่ะถามประชาชนหรือยังว่าท่านประชาชนจะเอาไหม ท่านทำแบบเนี้ยเหมือนท่านก็เผด็จการเหมือนเดิม
ความคิดเห็นของผมนะครับว่าการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสนั้นควรที่จะปรึกษาชาวบ้าน เพราะชาวบ้านนั้นถือว่าเป็นทายกทายิกาคำว่าทายกทายิกาหมายถึง ผู้ดูแลบำรุงวัดนะครับ ควรที่จะให้ชาวบ้านนั้นแสดงความคิดเห็น นะครับ เอาประชาธิปไตยเป็นหลัก
แต่ในความเป็นจริงของสังคมไทย ระเบียบอาจไม่แข็งแรงเท่าศรัทธาที่สั่งสมในใจผู้คน และเมื่อต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้งจึงค่อยๆก่อตัวขึ้น หน่วยงานท้องถิ่นต้องเข้ามาไกล่เกลี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้รอยร้าวขยายกลายเป็นปัญหาใหญ่ในชุมชน ภาพชาวบ้านที่เคยถวายของ ภาพพระเดินบิณฑบาต กลับเต็มไปด้วยความลังเลและไม่มั่นใจในวันนี้ วัดคือบ้านของศาสนา พระคือผู้นำทางจิตใจ ชาวบ้านคือผู้หล่อเลี้ยงศรัทธา ความศรัทธาไม่อาจแต่งตั้งได้ ไม่อาจสั่งให้เกิดขึ้นได้ แต่ต้องได้รับจากหัวใจของผู้คน และเหตุการณ์ครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่การแต่งตั้งเจ้าอาวาสใหม่ แต่คือบททดสอบครั้งใหญ่ระหว่างวัด พระ และชุมชน ว่าจะเดินไปด้วยกัน หรือจะห่างกันมากขึ้น